สวัสดีครับ Art Trip Diary วันนี้จะพาชมคาเฟ่ Din Plant Coffee นะครับผม เราไปกันครับผม เรากำลังออกปั่นไปนะครับ ไปตามทางนะครับ เราจะไปคาเฟ่กันนะครับผม แถวซอยวัดพระเงินนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนกัน นี่ปั่นไปเรื่อยๆอยู่ครับอยู่ ตรงสายาครับ ไปกัน ไปกาญจนานะครับ ไปกาญจนา ลงไปครับเดี๋ยว เลี้ยวซ้ายเข้าบางใหญ่ครับผม เรื่อยๆครับ ยาวๆครับยาวๆ ปั่นไปครับผม ปั่นนะครับมีต้นไม้สองข้างทางนะครับ ต้นไม้ขายอยู่ข้างทางนะครับ เยอะมากครับเยอะมาก ครับผมเยอะเลย ร้านอาหารก็เยอะนะครับ ตอนนี้ถึงตรงวัดพระเงินแล้วนะครับ ตรงวัดพระเงินนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อ ดูเหมือนกันว่าเราจะแวะคาเฟ่ไหนนะครับ ตอนนี้กี่โลก็ไม่รู้ เดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมีรีวิวดูต้นไม้ข้างทางให้ดูครับผม ร้านปิดเยอะเลยครับผม <laughs> ร้านปิดนะครับตอนนี้เป็น สวนปริชาติครับผม สวนเพิ่มทรัพย์การ์เด้นนะครับผม เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมีบางที่ก็เปิดอยู่ วันเสาร์เปิดเยอะครับวันเสาร์เปิดเยอะ ครับผมวัดพระเงินนะครับมากครับ <laughs> รถเยอะมากรถเยอะมาก รถติดยาวมากเลยครับ <laughs> ไปลำบากนะครับตอนนี้ <laughs> นะครับต้นไม้นะครับ นะครับผมคาเฟ่นะครับ เข้าไปดูข้างในครับผม ครับ ร้านดินแผ่นครับผม เดี๋ยวจะรีวิวข้างนอกหลายให้ดูด้วยนะครับสักครู่นะครับ ร้านกาแฟนะครับผม น้ำตกนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะมีหลายโซนนะครับเข้ามาดูได้ครับ นี่เป็นบอนไซนะครับผม บอนไซ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ได้เป็นร้านอาหารนะครับ สวยสวยมากครับ นี่เป็นร้านไอติมนะครับ สวยมากครับ มีแคทตัดขายด้วยนะครับผม ดูได้เลยครับเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ มีต้นที่นี่มีต้นไม้ขายนะครับ มีหลายอย่างนะครับมาดูเข้ามาดูได้ครับมีกาแฟมีอาหารญี่ปุ่น มีต้นไม้ขายนะครับเยอะมากครับผมดูได้นะครับ ถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ